นี่ป้ามาทำงานสายอีกแล้วเหรอ วันจันทร์หนูก็เห็นป้าสาย วันอังคารก็สาย วันนี้ป้าก็สายอีกอะสายแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวนะป้า
ป้าทำงานอะป้าตั้งใจหน่อยสิแค่ทำความสะอาดห้องน้ำอะทำไมป้าถึงแบบมันยังสกปรกได้ขนาดนี้อะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยบริษัทเนี้ยมีป้าแม่บ้านไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย ทำไมไม่ไล่ออกวะ ถ้าป้าทำความสะอาดแล้วมันไม่สะอาดแบบเนี้ย ผมแนะนำว่า บอสลองรับสมัครแม่บ้านคนใหม่ไหมครับ
อุ๊ย
โอ้ยป้า
อ๋อ รอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยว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 ก็เสร็จละ โอ้ยตายแล้วเนี่ยสายแล้ว จะทันไหมเนี่ย
ทำไมช้าขนาดนี้อะป้าหนูรอตั้งนานแล้วเนี่ย
ป้าขอโทษค่ะ
นี่ป้ามาทำงานสายอีกแล้วเหรอ วันจันทร์หนูก็เห็นป้าสาย วันอังคารก็สาย วันนี้ป้าก็สายอีกอะสายแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวนะป้า ห้องน้ำออฟฟิศเราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยอะทำไมทำไม่ทันเหรอป้า แล้วป้ารู้ไหมว่าหนูมีประชุมแต่เช้าอะถ้าหนูเข้าห้องน้ำไม่ทันแล้วป้าจะรับผิดชอบหนูได้ไหมเนี่ย หลบค่ะหลบค่ะ
ป้า ห้องน้ำชายป้ายังไม่ได้ทำอีกเหรอครับ มันสกปรกมากเลยอะป้าป้าไปดูสิพื้นมันก็เปียกไปหมดเลยเนี่ยแล้วกระดาษทิชชู่มันก็ไม่มีแล้วผมจะเข้าห้องน้ำยังไง ป้าทำงานอะป้าตั้งใจหน่อยสิแค่ทำความสะอาดห้องน้ำอะทำไมป้าถึงแบบมันยังสกปรกได้ขนาดนี้อะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยบริษัทเนี้ยมีป้าแม่บ้านไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย ทำไมไม่ไล่ออกวะ
ป้าจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อเปล่าจ้ะเปล่าจ้ะ เดี๋ยวป้าไปเอากระดาษทิชชู่ก่อน
อ๋อจ้ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ป้าดูไม่มีสมาธิในการทำงานเลย ป้าจะรีบไปไหนของเขาเนี่ย ตอนเช้ามาทำงานก็มาสาย พอเลิกงานก็จะรีบกลับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยคุยกับใครด้วย สงสัยต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลย
เอ้าเอ๊ะ โหลูกทำไมมาตกมาอยู่ข้างล่างอะลูกเฮ้ยมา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 โอ้ ค่อยๆลูกลูก ไปลูกไปค่อยๆลูก โอ้ อ่ะอ่ะหนึ่งสอง โอ้ โอ้ โอ้เป็นไงบ้างลูกฮะ เดี๋ยวแม่หาข้าวให้กินนะ รอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก มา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 ลูก เดี๋ยวแม่ป้อนข้าวนะ อาปากลูกอาปากอ้า เอก เอก เป็นไรลูกฮะ ลูกเจ็บเหรอ ลูก โอ้ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
ป้า
คุณแนน กินยาหลับไปซะละ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะป้า
แต่เอกอะลูกป้า มันโชคร้าย มันออกไปทำงานเมื่อสองอาทิตย์ก่อน มันเกิดอุบัติเหตุ
อ้าวช่างทำไมเอาบันไดตัวนี้มาใช้ล่ะขามันไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ เหลือตรงนี้นิดเดียวเองครับป้า เดี๋ยวผมทาตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนกันได้ครับ
อ้าวระวังระวังหน่อยละกันเดี๋ยวเธอทาตรงนี้เสร็จแล้วก็เข้าไปทาในบ้านต่อละกันฉันไปตากผ้าก่อน
ได้ครับ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ถึงว่า พักหลังๆป้าไปทำงานช้าตลอดเลย แถมเวลาเลิกงานป้าก็รีบกลับอีก แต่ที่จริงป้าบอกกับหนูก็ได้นะคะ
ป้าน่ะไม่กล้าบอกหรอกค่ะ ป้ามันก็แค่แม่บ้าน ป้าน่ะเกรงใจ
แต่หนูว่าเรื่องนี้ยังไงป้าก็ต้องบอกเจ้าของบริษัทนะคะ
ป้าไม่กล้าบอกหรอกค่ะ แล้วเขาจะหาว่าป้าไม่พร้อมทำงาน เดี๋ยวเขาจะหาคนมาแทนป้า
แล้วป้าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอคะ
แล้วจะให้ป้าทำยังไงล่ะคะ
ชวิน ขวัญ
ครับบอส
นี่ป้าแม่บ้านแกไปไหนเนี่ย ทิชชู่หมด แถมห้องน้ำก็สกปรกมากเลยนะ
ก็อย่างที่ขวัญเคยเล่าให้ฟังแหละค่ะบอส เดี๋ยวนี้ป้าแกทำงานไม่ค่อยได้เรื่องจริงๆเลยนะคะ เห็นมาทำงานเก้าโมงสิบโมงเกือบทุกครั้งเลยค่ะตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้ว
ใช่ครับบอส ห้องน้ำชายก็สกปรกครับ ผมเนี่ยเข้าห้องน้ำนะครับบอส พื้นห้องน้ำเนี่ยเปียกเช้ากลางวันเย็น แถมกระดาษทิชชู่ก็ไม่พอครับบอส แล้วตอนเลิกงานเนี่ยแทนที่จะทำความสะอาดก่อนกลับบ้านนะ เห็นรีบกลับบ้านทุกวันเลยครับบอส
นี่เกิดเรื่องขนาดนี้เนี่ย ไม่เห็นมีใครบอกผมเลย แต่จริงๆเมื่อก่อนแกก็ไม่เป็นแบบนี้นะ
โอ้ยแกคงถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ครับบอส ทำงานที่นี่นาน คงคิดว่าบอสไม่ว่าอะไรมั้งครับ บอส ถ้าป้าทำความสะอาดแล้วมันไม่สะอาดแบบเนี้ย ผมแนะนำว่าบอสลองรับสมัครแม่บ้านคนใหม่ไหมครับ เดี๋ยวผมประกาศหาให้เลย
พวกคุณคิดว่าไงอ่ะ
ดีค่ะ
ก็ถ้าพวกคุณเห็นดีแบบนั้น ผมก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึงแล้วล่ะ เดี๋ยวคุณลงประกาศเลยก็ได้นะ
บอสคะ แนนขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
เอ้า หายไปไหนกันหมดละ สงสัยจะขึ้นไปประชุมข้างบนแล้ว ว้ายตายแล้ว ห้องน้ำก็ยังไม่ได้ทำเลยโอ้ยทำไงนะโอ้ยโอ้ยตายต้องรีบแล้วต้องรีบต้องรีบต้องรีบตาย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 บอสมาเจอด่าแน่เลยโอ้ย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้ไหม อุ๊ย บอส
ป้า ทำไมมาทำงานสาย
ขอโทษค่ะบอส จะไล่ป้าออกเลยนะคะ ถ้าบอสไล่ป้าออกนะ ป้าแย่แน่ๆเลยค่ะ
ป้ามาทำงานสายเพราะลูกไม่สบายทำไมไม่บอกผม ที่ผมถามเนี่ย ผมไม่ได้จะไล่ป้าออก แต่ผมเป็นห่วง ป้าเห็นผมเป็นอะไร ป้ายังเห็นผมเป็นบอสป้าอยู่หรือเปล่า ผมรู้เรื่องลูกของป้าหมดแล้วนะ ที่เขาประสบอุบัติเหตุ แล้วป้าก็ต้องดูแลเขากว่าจะได้มาทำงานเนี่ย ป้าครับ ออฟฟิศเราก็มีกันอยู่แค่นี้ เรามีกันอยู่ไม่กี่คนเราอยู่กันแบบครอบครัว ป้าก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรา ป้าเดือดร้อนขนาดเนี้ย ป้าไม่บอกผม แล้วผมมารู้ที่หลังแบบเนี้ย ป้าไม่คิดบ้างเหรอครับว่าผมจะรู้สึกยังไง
บอสรู้ได้ไงคะ
แนนก็บอกผมมาแล้วล่ะ
ป้าคะ หนูขอโทษนะคะที่ต้องบอกเรื่องทั้งหมดกับบอสอะค่ะ แต่ที่หนูบอกบอสเพราะว่าหนูเป็นห่วงป้านะคะ ถ้าป้าเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว ปัญหาป้าก็จะยิ่งบานปลายนะคะ
ป้าครับ ป้ามีปัญหาขนาดนี้ทำไมป้าไม่บอกพวกเราอะครับ และอีกอย่างนะ พวกเราสองคนขอโทษนะครับป้าที่เคยเข้าใจป้าผิด เอาอย่างนี้นะครับป้าเรื่องทำความสะอาดห้องน้ำถ้าช่วงนี้ป้ายังติดธุระที่จะต้องดูแลลูกอยู่เดี๋ยวพวกเราก็ช่วยกันดูแลความสะอาดของห้องน้ำไปด้วยเนาะดีไหมพวกเรา
เห็นไหมครับป้า ทุกคนเขาก็เป็นห่วงป้านะครับ เอางี้ เดี๋ยววันนี้ ผมให้ป้าลางานหนึ่งวัน แล้วก็พาลูกชายไปหาหมอ เดี๋ยวผมให้แนนไปเป็นเพื่อนไปดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ ผมให้สมบูรณ์เตรียมรถไว้ให้ละ
โห ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยป้า บอสคะ ป้าขอบคุณมากนะคะ
ป้าครับ ผมบอกป้าแล้วไงครับว่าพวกเราอ่ะเป็นครอบครัวเดียวกัน ป้ารีบไปนะครับ ไปแนน
นะคะป้า